รถมา
ประมาณสิบเมตรได้ครับ เลย อะไรใกล้โรดไหมใกล้โรด มาป่าวว่ามา มาแบบนี้นะครับปึ๊บ เออ นี่ต้องเป็นแบบนี้นะมาจากข้างบนเนาะ ที่นะครับ ก็เจอกับบอนดำ นี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กใต้พาลุยนะครับ ก็วันนี้เขาจะพาพี่ๆมาเดินป่าเดินเขาอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่ปีๆทุกคนนะครับขอให้ลำลำรวยๆทุกคนนะครับ ก็นี่ก็จะพามาเดินเขานะครับอีกเช่นเคยเพราะ จะมาสำรวจว่ามี บอนดำลงเรืออยู่อีกมั้งหรือเปล่านะครับ ว่าเราจะเจอกันบางไม้นะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปด้านบนลองข้ามเข้าลูกนี้ไปประมาณสักหนึ่งลูกถึงสองลูกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิป ของผมทุกคลิปนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินกันเลยนะครับนู่นนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนนู่นนะครับ มันค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ชัน ด้านล่างครับ อะ ตรงนี้มันมีสองทางเนาะ ซ้ายกับขวา อากาศค่อนข้างที่จะ ชื้นนะครับตอนนี้ ร้อนอบอ้าวด้วย นี่นะครับก้อนหินนี่เป็น ก้อนหินเด็ดสวย ก้อนหินก้อนนี้นะครับ นี่ แวววับเลย
เปิดเลยดิ
นี่ตั้งก้อนเลยนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ ด้านใน
ปีนก็ประสานมานะ
นี่ ตั้งก้อนเลยนะครับ นี่มันเลย ก้อนนี้ เราเดินกันต่อครับ ครับเดี๋ยวหาทางกันก่อนครับโอเคครับปีๆตอนนี้เราก็ จะนั่งปักบริเวณนี้สักห้านาทีนะครับ ก็เจอกับบอนดำ นี่นะครับ บอนดำสตูล โอเค เดี๋ยวพักแป๊บนึงครับ
ไปต่างนู้น
ก็โอเคนะครับตอนนี้เราก็ยกแก่สุดยอดภูเขาลูกนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ
ชุดเลยนะ
เดินข้ามเข้าลูกนี้ไปฝั่งนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็นั่งพักจน
จากนี้น่าว่ากว่า
สบายเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะเดินต่อนะครับ
แต่ว่า
ก็ตอนนี้เราก็อยู่แค่ บนยอดนี่ก็เป็นเขาอีกลูกเลยนะครับก็กำลังเดิน ห้าทางอ้อมไปอยู่
อยู่ตึ้งผมไม่จันเหรอเลยคนนี้
จัน
ไอ้ อืมต่ำต่ำต้นตรงนี้เลย
น่าจะ
บักนี่นั่งไว้เลย
มีคนมาปักบริเวณนี้นะมีเถาวัลย์โยน มีเถาวัลย์ ไม้นี่นะมุงผ้าเต็น หนังปักบริเวณนี้ก็ค่อย น่าจะ เรา เราไม่ปักนะครับเราเดินต่อ
กูก็มาส่งงานวันนั้นมาไม่ได้ มาป่วยกว่า คือรถ รถอย่างนั้น เดี๋ยวมองต้นไม้วันนั้น
น่าจะเดินสักพักเลยนะน่าจะทะลุเข้า ลูกนี่เลยนะครับ ก็ พี่เห็นด้านล่างแล้วไหมครับ แล้วก็โยความสูงก็ ใช้ได้นะครับ
ได้เราก็ไปได้ดิ
ไปครับ
เออ นั่นก็เมื่อเราเออนั่นเรื่องกันนั่น
เดินนั่นต่อ
เพื่อนขึ้นได้หรอขึ้นได้นะ
น่าจะ แก แกถึงยอดแล้วนะครับ ก็ เดินกันเรื่อยๆ อ่ะ ถึงทุ่งเลยนะครับ ลงไปเลย
ง่าย ใช่รถก็หลามั้ง
ตอนนี้เราก็ มาถึงตอนจันพ้าเลยนะก็น่าจะอยู่ที่ ยอดของภูเขาลูกนี้เลย นี่ครับตอนจันพ้า เห็นไหม
ว้าย ไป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  ได้แล้ว รู้ไม่รู้ รู้ไม่รู้รถเร็วกว่า
ตอนจันพ้าปีนะ
รถเดี๋ยวต้นกด มามามาขึ้นมา หยอดรถเลย
เดี๋ยวไปโอนนะ ขึ้นไปยอแบวก่อน ว่าจะนุ่งจะยังอะไรมั่งนะครับ ลองไปดู
ไป
น้อยตัวนี้นู้มึงต้องตัวนู้นเด่น
เดียวเลย ไอ้คนนั้นไปไหน
ต้นเลยว่าดอก ต้นไม้นะ มันก็ยอมจริงเหรอ
ใส่ดิ
เปล่า โอ้มันจะร้อนมา โอ้จันนัดว่ะ
ไปดูความเชี่ยวกันหน่อยครับ
บรรยากาศดีเลย
ลึกปุ๊บปุ๊บไปเลย
เดี๋ยวตั้งเปล่าก่อน พูดขึ้นไปเลยพูดจอดไปโอนให้
ฮู้ฮู้
เฮ้ยเบอร์
ตั้งก่อน ตีนตอนนู้นก่อน
เดี๋ยวนะครับต้อง ระมัดระวัง
ว่าเมื่อตอนตี
โอ้สูงครับตรงนี้นะ ด้านหลังกี่เข้าเลยนะ
จอดกับมัวไหม มาล้วนๆนะมาบ้านกูแล้วหลานนี่ โอ้ไม่เฟ่นู่นเนาะ
นี่ครับ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นข้าวผัดลุง ลมได้แรงมาครับ อ่า เหมือนกันขึ้นหนึ่งกันขึ้นหนึ่งนี่ โอเคครับ ดูวิวครับครับตอนนี้เราก็อยู่บนยอดเขาที่ว่า เขาลูกนี้เลยนะครับก็เจอแกตอนซ่องตอนนะครับบอลตอนบอนดำนะครับ ก็จะให้พี่ๆดูวิวนะครับบนนี้นะครับ ว่าสูงขนาดไหนนะครับ เห็นวิวไหมครับ โอ้สูงเลยครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขานะ ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขา ฝั่งในใจมีบ้านคนเลยนะครับมีแต่ภูเขาล้วนๆกับต้นไม้ภูเขาต้นไม้ภูเขาต้นไม้ ไม่มีบ้านคน ฝั่งนู้นน่าจะฝนตกนะครับ ก็ ยังน่าจะเป็น เข้าสอนหนึ่งเข้าสอนสองสอนสามสอนที่สอนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปถึงเข้าใหญ่นู่นลูก ฝั่งนู้นเข้าใหญ่เป็นนะเข้าลูกใหญ่ ก็ เข้าลูกนี่ก็สูง พอใช้ได้นะครับสูงนัดแล้ว นี่นะ ขอเดี๋ยวเราจะ เดินห้ากันต่อนะครับเดี๋ยวจะหาทางเดิน ออมคำเข้าลูกนี้ไปนะครับ เพราะทางนี้ลงไม่ได้ครับ ชันมาก ชันนัดครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็อยากเดินดูว่าเราจะลงทางไหนได้บ้างนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็สวยนะครับเนี่ยครับ เป็นโพรงอยู่ด้านใน แล้วก็มีกล้วยไม้อยู่ ก็นับจะเหี่ยวๆแล้วนะกล้วยไม้นี่ เต็มหมด
นี่เดี๋ยวตายดีตอนนี้
อืมตอนยังไม่ตายที ยังมีใบอยู่เลย
อืมอืม
แล้วก็มีกล้วยไม้อยู่ เอามามีกล้วยไม้ มันหมดเลยเป็น หลังเลย ก็เดี๋ยวเราจะเดินกันต่อนะครับจะหาทางเดินกันต่อ ก็ตอนนี้กำลังหาทางอยู่ ครับพี่ๆเดี๋ยวผมเห็นอะไร
ตอนอะไร
กล้วยไม้แล้วตัว ใบอ่าดอกออกที่ขาวๆม่วงๆนะไกลๆไปดูไกลๆกันหน่อย นี่ครับ เห็นไหม นี่ กล้วยไม้ ต้นก็เหมือนคล้ายๆต้นพร้าว เนี่ยเดี๋ยวผมดึงมาเลยก่อน อึ๊บ อ่า อันนี้ตอนอะไรไข่ลูกบางก็ คอมเมนต์มานะนี่ดอกมัน อันนี้ใบ จะเป็นปุ่มๆแบบนี้นะ แต่ดอกสวยครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินกันต่อครับ ตั้งไว้ที่นี้ นี่ พี่ก็จะเข้าไปตั้งจองเขานี่นะ ก็น่าจะ ไปได้แต่ลำบากน้อยนะ แล้วขึ้นต่างบนได้ไหมดูเต้น
ต่างบน
นี่ต่างบนนี่ขอดีก่อนนี่
เดี๋ยวพอลงดู
อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมขอปิดกล้องแป๊บนึงนะตอนเดินทางนี้ ก็น่าจะ เป็นลูก ใบมัน แล้วกินไม่รู้ ก็ เราก็ขึ้นมาสูง ใช้ได้แล้วครับ ก็อาจจะเดินไหลอีกสักน้อยว่า ยัง กันที่ได้หรือบางนะครับว่ายังมาก็เลยมาหรือว่า มีเจอกล้วยไม้เลยบางนะ ก็จะนั่งพักสักสามนาทีห้านาทีแล้วที่นี้ ก็น่าจะห้ายากนะพี่ๆนี่ก็โรยก่อไฟไว้นะครับนี่
อยู่สั้นนั้นเนาะ
เดี๋ยวเราจะเดินดูสักน้อยนะครับ เพราะว่า โอ้
เออตั้ง
ห้ายากครับผม มีคนเจอคนห้ากันไปหมดแล้วนะครับ คือไม่ได้เลือกให้ปีๆได้ชมเลยนะ ก็ ก็เดี๋ยวเราจะเดินดูอีกสักแป๊บนะครับ
ว่างเข้าเลยอันนี้โอ้
เพราะว่า ตรงนี้น่าจะ ชาวบ้านด้วยนุ่งก็ห้ากันรุ่นปั่นมาเลยแล้ว อาจจะห้ากันยากแล้ว ทางเตียนไปหมด เราจะเดินเลยสักอีกสักแป๊บเลยนะ โอเคครับตอนนี้เราก็เจอ รูไปแล้วนะครับ น่าจะต้อง ลอดรูนี้ไปอ่ะเดี๋ยวดูก่อน โอ้อา ลูกไปมันจะไปได้เลยไหม ไปได้เลยนะครับแต่ว่า เราจะไปยังไง เดี๋ยวก็เก็บอุปกรณ์ก่อนครับ โอเคนะครับเมื่อกี้เราก็ ปั้นต่างสองนี้มานะ ก็เป็นการเดินเดินลำบากนะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนดีสักน้อยนะ ครับน่าว่าน่าจะเจออีกต้นนึงนะ เดี๋ยวน่าจะห้าอยาก มันหลกอยู่ในป่าหลก นี่ เดี๋ยว ผมจะไปดึงไม้ดูนะ มันอยู่ที่หน้าผ้านะครับ ก็ โอ้ ตอนนี้สวยนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเอาไม้เล่นไม้ มาเดี๋ยว นี่ครับ พี่เห็นไหม อ่า ใบสวยหน่อยมันนี่ ตอนนี้ ใบยังเลย โอเคเดี๋ยวผมจะเดินลงล็อกไปก่อน มันจะลำบากครับเกาะลูกมัน
นี่ก็เป็นมั่วตัวเลยนะ
เก็บลูกมาแล้วนะครับ ลูกบอนดำ
มัน
นี่
นี่มือมาอย่างนี้แล้ว
เดี๋ยวจะไปไปดูเลย ทางอาหลานนู่นครับใบถ้วยเดี๋ยวให้ดู
ก็เอาไว้ผมก็ปล่อยปอดมา
โอเค
โอ้ยชอบเนี่ยจ้าเหลาเนาะ
เดี๋ยว เราจะลงไปเลนล่างนะ อืม
เนี่ย
ตอนนี้ต้องหาทางลงก่อนครับ นะ อินขวาก โอ้ย สับเบ็ดก่อน ปุ๊บ ปุ๊บ เอ้ย โอเคครับ นี่นะครับโอ้ยเสียดายนะตอนนี้
ตอนนั้นน่ะอ้วนเลย
เสียดายนะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เลย ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเอาเบ็ดก่อน
ตอนกลางบน กลางบนเลย ผมก็ควันกิ๊กต้นไม้นั้นให้ออก
โอเคเดี๋ยวผมดึงไม้ให้ดูเดี๋ยวว่านะมัน โอ้ย มันตั้งกองมาเห็นนะเดี๋ยว แป๊บนึงครับ
ตอนนั้นอะไรอย่างนี้หนวดด้วยนั้น ต้องไว้พอดี
นี่นะครับ นี่
ต้นมาเร็ว
อืมอันนี้ทอดมาเลย
อย่างต้นเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินไปเลยฝั่งนู้นนะครับก็เมื่อกี้ผมก็ได้ไต่จากอันนี้ลงมานะครับมาป่าว่ามา มาแบบนี้นะครับปึ๊บ เออ นี่ต้องเป็นแบบนี้นะมาจากข้างบนเนาะ ถึงจะถึงที่เสมอด้านล่างนี่ ก็เดี๋ยวเราจะเดินกันต่อ
เอออะไรนะป้า
ไปจนไปสุดๆครับ นี่มี โพรงนี้ด้วย
เออมองมัน
ไปดู น่าจะมีรอยตีนสัตว์นะเนี่ย เดี๋ยว
ก็นี่เดี๋ยวไหวขึ้นตาโน่ไปเดียว เดี๋ยวเลยครับ
โอเค เดี๋ยว
เออไม่นี่เดี๋ยว
เราเดินกันต่อพี่ๆ เราเดินกันต่อครับ
นี่ต่างเรื่องไปได้ไปปล่อย
ไปได้ไปได้ไม่เป็น หาแล้วเราดูดลูดลงจากกระตังบนนั่นน่ะ ไปไป ก็พี่ๆก็ เรามาลงอีกฝั่งนึงนะครับก็อมเขามาเมื่อกี้ก็ กำลังจะลงกลับนะครับ
โลกมันเนาะ
ก็
มันก้นแบบนั้นเลยอ้ว
อย่างอีกสัก ไม่ไกลนะครับเดี๋ยวเราก็ถึงด้านล่างแล้ว
อ้ว อ้วมามาเลย เออยุ่งแม่เอ้ยตาย
ก็
นอนไหน
อะไรพี่เด่น
นี่ดกตูดนี่
อะไรอ่ะ
เออมันตายไหม
ไหนอ่ะ
น่าแบบแต่นู่นนั่นเลยดกป่านรอยไม่นานที่เลย
เออได้มาตายเหรอ
มันก้น
อันนี้คุ้นมันอ่ะนี่ มันเป็น
เราเลยเหมือนลิงกันเลย
ลิงเหรอ
ก้นเนี่ยเดียนนั้น
อันนี้โดกมันนะ
อืม
ไม่รู้อะไรตายแล้วท่านี้ โอเคเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะครับพี่พี่ โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปทาง ยันเฉียกนี้ลงไปด้านล่างนะครับเพราะว่าไม่มีทางลงแล้ว
ตอนเด็กผมไม่รู้ผมไม่จับมันหรอก เราจับนี่ ตัวเขาจับครับ ถูกไหม
อืมไปครับพี่พี่
แบบนี้เล่นบอลเชียงนิด
วันนี้เล่นบ๊อบเซียงนะ
โอ้ยดี
อืมยุ่งไงดี
เด็กใต้
ต้องระมัดระวัง
อืมเชียงลงแก๊กเลยเหรอปลานู โอ้กลัวจับกลัวจับ
บอยกูขึ้นรถไป
ครับ
ฮะ
บอยอย่าบอยกูขึ้นรถไปนะ
โอ้
กลัวจับกลัวจับ
สูงนัด
โอ้ยจับก้อนร้อนนี่ลงมานั่นนายหลานเพื่อนนั่นก็จับตัดเลย
เออกับปลานูลงได้เราก็ต้องลงได้
เอ้ยไงไอ้มันจะตาม
เออยุดเลยเดี๋ยวยุดเลย
จับ ค่อยตีเลยเออที่เราเกี่ยวมันก็หลับพอต้องตีนู้ไปจ้ะ เออว่าเมื่อเกี่ยวลงหลายหลายจับ เออ เกี่ยวได้นั่นแล้วโอ้ไปเลย ไม่ก็ได้แมนอย่ามานี่ โอ้ว่า ไอ้จะอยู่เลยนะ อยู่
ใครโดน ดูเต้น ใครโดนรถเดี๋ยวเต้นจะแก๊บลงมาก่อนนะ
เราไปตั้งที่นี่
โอเค ถึงหลังแล้ว
โอ้บอกเป็นกวนเพียง
นี่นะครับ เดี๋ยวเราลงมา
ไปตั้งเรื่องไม่ได้แล้ว ตัวหลังนี่ก็ช่วยนะ
นั้นยานนี้ด้วยด้วย
รถมา
ประมาณสิบเมตรได้ครับ ไปเลย อะไรใกล้โดนไหมใกล้โดนไหม
ลงยานบ้าเลยต้อง
ใกล้โดนไหม
เออนุกนัก
ลงมาเลยลงมาเลย
เอ้
เออ
ย
เออถึงดินเลยครับ ปลอดภัยทั้งสามคนนะครับ โอเค
ตายก็แล้วแล้ว
ก็โอเคนะครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ลงมาถึง ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้ายังไงพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันไหมนะครับใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ